น้อง True เอ เอฟ หก ของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เดินสายขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะคะ ใจดีมากๆเลย ซึ่งครั้งนี้นะคะ ก็เป็นคราวของน้องๆที่จะต้องไปหาแบรนด์ค่ะ ได้กลับมาเจอเหล่าสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันรายการ True Academy Fantasia Season หก อีกครั้งค่ะ น้องๆนักล่าฝันก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่พี่ๆเนี่ยยังคงให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ไม่แพ้ช่วงที่ก่อนเข้าบ้านเลยค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ น้องๆก็ไปที่บริษัท Initiative ซึ่งดูแลภาพลักษณ์ให้กับสินค้าแบรนด์ซุปไก่สกัด เครื่องดื่มบำรุงร่างกายระดับคุณภาพ ซึ่งใจดีนะคะ ให้การสนับสนุนการแข่งขันมาตลอดทั้ง หก ปีค่ะ แถม สิบสอง นักล่าฝันก็มักจะดื่มกันเป็นประจำตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านอีกด้วยนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่ หก แล้วนะครับที่แบรนด์ซุปไก่สกัดได้มามีส่วนร่วมกับโครงการของ Academy Fantasia ปีที่ หก ครั้งนี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมองเรามองว่าสินค้าของแบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นส่วนผลักดันที่จะให้น้องๆทั้งหมด สิบสอง คนได้เข้ามาสรรสร้างสิ่งดีๆ แล้วก็เป็นผลงานดีๆให้กับสังคมในปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งเรามองว่าแคมเปญของ เอ เอฟ หก ปีนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นแคมเปญที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็น้องแต่ละคนก็มีความเก่งมากนะครับผมดีใจกับน้องทุกคนนะฮะทั้ง สิบสอง คนเลยที่ได้มีส่วนร่วมใน Academy Fantasia ครั้งที่ หก ครั้งนี้ครับ
แบรนด์ซุปไก่สกัดก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้กับเหล่านักล่าฝัน ที่มีความตั้งใจและไม่ทิ้งความมุ่งมั่นเพื่อก้าวสู่จุดหมายได้สำเร็จนะคะ